สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตมาอัปเดตให้ทราบกันนิดนึงครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไร้สายแบรนด์ONSENตัวนี้ครับที่ผมใช้งานมาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว มาถึงตอนนี้เดือนมิถุนาปีหกเจ็ดก็สักประมาณหกเดือนแล้วนะผมเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับผม นี่ใช้งานเองจริงๆนะเดี๋ยวดูสภาพเดี๋ยวโอ้โห ธรรมดานะของใช้งานเนาะแต่ก็ที่มีชำรุดเสียหายหน่อยนะก็จะเป็นตัวกาดบางใบตรงนี้ครับผมที่ใส่ล้อเนาะนี่ครับผม มันนานเนาะต้องหกเดือนอะมันกระแทกนู่นกระแทกนี่เวลาที่เราเข็นตัดหญ้าแล้วโดนหินโดนโน่นนี่นั่นโอ้แตกสารพัดนะผมมันก็จะมีการแตกแบบนี้นะครับผมนี่ตอนนี้ก็แตกหลุดออกไปแล้วจนผมได้มีการเจาะรูเพิ่มมาเพื่อใส่ล้อ <laughs> เดี๋ยวจะหาสั่งมาเปลี่ยนใหม่อยู่ครับสำหรับไอ้กาดบางใบตัวนี้แล้วก็เอาไว้ใส่ล้อเนี่ยเดี๋ยวหากาดมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ดูที่ใบครับเห็นไหมโอ้โหเยินดูดิตัดโดนหินมั่งโดนนู่นโดนนี่อันนี้เป็นใบที่แถมมากับเครื่องเขาเลยนะครับผมเนี่ย เจียแล้วเจียอีกแตกแล้วแตกอีกเอามาใช้งานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใบใหม่กันครับก็อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปนะครับว่าสำหรับเครื่องตัดหญ้าไร้สายONSENตัวนี้ใช้ใบตัดหญ้าขนาดรูแกนเท่ากับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันปกติเลยเพียงแต่ใช้ใบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินเก้านิ้วครับเนี่ยใบเก้านิ้วและนี่ก็เป็นใบใหม่ที่ผมสั่งมาครับผมนี่ ใบใหม่ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับถ้าจำไม่ผิดผมได้มาไม่ถึงร้อยมั้งเนี่ยขนาดรูแกนเขาเนาะ อ่านี่ครับ ประมาณสักยี่สิบห้ามิลเศษๆประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเครื่องตัดหญ้าONSENตัวนี้ครับโอ้ตั้งแต่ใช้งานมาไม่งอแงไม่มีปัญหาใดๆเลยโอเคใช้ได้แรงดีเหมือนกันกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยครับแล้วก็หาเหล็กหรือไขควงอะไรเข้าไปสอดในรูเขาขัดไว้เพื่อทำการถอดใบมีดของเขามานะครับน็อตก็เป็นขนาดเดียวกันกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยบล็อกก็ใช้ตัวเดียวกันได้เลยเขาจะเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะสำหรับเครื่องตัดหญ้าเหมือนกันเลยกับเครื่องน้ำมันทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเวลาขันออกก็คือต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผมครับอ่านี่ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานั่นเองครับ เป็นน็อตเกลียวซ้ายถ้าขันออกก็ต้องตามเข็มนาฬิกาถ้าขันเข้าก็ต้องทวนเข็มนาฬิกานะครับผม เอามาเจียแต่งใช้ตัดหญ้าโอ้หลายรอบแล้วใบที่แถมมากับเครื่องเขาเนี่ยหกเดือนเลยว่า เอาน็อตออกไปแล้วครับแล้วก็ถอดประกับตัวนี้ออกมา แล้วก็เอาใบตัดหญ้าออกมาครับผม แล้วก็ใบตัดหญ้าตัวใหม่ใส่เข้าไปได้เลยครับนี่ใส่ประกับตัวนี้เข้าไป ใส่ถ้วยเข้าไปครับ เหมือนกันเลยครับกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปครับผมอ่าทีนี้เราก็จะทวนเข็มนาฬิกานะขันเข้านะครับอืม แล้วก็ขันน็อตล็อกเข้าไว้ครับผม เอาสักตึงๆมือโอเคประมาณนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเปลี่ยนใบตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าไร้สายONSENตัวนี้นะครับผมนี่ครับใช้ใบตัดหญ้าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเก้านิ้วนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไร้สายONSENรุ่นนี้ก็ไปตัดหญ้าได้เลย ทีนี้เราก็ตัดหญ้าได้เลยครับผม ว้าใบใหม่ๆนี่โอ้ตัดมันดีนะเออลื่นปืนลื่นปืนเลย ว้า ตัดได้สบายๆเลยนะผมโอ้โห นี่ <laughs> ใบใหม่ๆนี่ตัดดีจังเลย ขอตัวผมไปตัดหญ้าต่อก่อนเด้อของมาผมสวัสดีครับ อืมตัดได้ดี อ่า